อั่งเปาทำอะไรอยู่ลูก
เล่นเกมครับ
เล่นเกมอะไรลูก
Among Us ครับ
Among Us อั่งเปาชอบ Among Us เหรอลูกเหรอ
ชอบครับ
โอเคครับ อั่งเปาครับพ่อเห็นอั่งเปาชอบ Among Us พ่อเลยไปเจอ Lego Among Us มาลูกพ่อเลยซื้อมาให้อั่งเปาต่อลูก เดี๋ยวอั่งเปาต่อ Lego Among Us นะลูกนะ มีมันชุดเนี่ยมีอยู่ประมาณ6ตัวลูก
เอาแกะ
ใช่ลูก
สติ๊กเกอร์
มันรู้สึกว่าจะเป็นพวกเหมือนกับห้องทดลองอ่ะ
โอ้โห
เป็นพวกชุดห้องทดลองของ Among Us ลูกเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะลูกนะ
จากอันแรก
เริ่มเลยลูกโอเคครับ
อันแรกก็บอกดูหน่อย
ครับ ตอนนี้อั่งเปากำลังเริ่มประกอบแล้วนะครับ
ทำไมมืออันไปหาหนูอ่ะ
ใช่ลูก Among Us ตัวนี้อั่งเปาประกอบตัวแรกเดี๋ยวไปพ่อดูกล่องหน่อย ตัวแรกนี่จะเป็น Among Us สีน้ำเงินนะครับโอเคเริ่มเลยลูก วันนี้อั่งเปามาประกอบ Lego Among Us ก็มีเจ้าใจแอน มานั่งเฝ้านะครับนี่ไงใจแอนลูก
ปกติจะไม่เคยมีแก๊งมาช่วยเลย
ใช่ใจแอนชอบมาแอบมองๆอยู่แถวนี้ละ ตอนนี้ประกอบกล่องแรกกันเลยนะครับลูก
กระเป๋าก็ไม่มีอะไรเนี่ย
ตอนนี้อั่งเปาประกอบตัวของ Among Us ตัวสีน้ำเงินอยู่นะครับตอนนี้
บอกเลยได้ รู้แล้ว อันนี้ใช่ไหม
ทำไงลูก ใช่ลูก
ว่าฮะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่ไงเพิ่งแกะกล่องเลยของใหม่ลูกมันจะประกอบยากหน่อยมันจะแบบแน่นๆหน่อย
จริงด้วย
นะ
ก็เอาสีดำจริงด้วย
ครับลูก Among Us สีน้ำเงินเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้อั่งเปากำลังประกอบห้องทดลองของ Among Us อยู่นะครับ อั่งเปากำลังประกอบอยู่นะครับตอนนี้ รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับคงต้องใช้เวลาหน่อย Lego กล่องนี้ มีทั้งหมด6กล่องนะครับ1เซต1ชุดมี6กล่องนะครับ เป็นเซต ห้องทดลองเหมือนห้องปฏิบัติการของ Among Us นะครับ อันนั้นประกอบอะไรอยู่ครับลูก
มันคล้ายๆกับเก้าอี้เลย
เก้าอี้เหรอลูกเหรอ อ๋อเก้าอี้นั่งใช่ใช่ลูกนี่ไง มันเป็นเก้าอี้นั่งนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมมันเป็นเก้าอี้นั่งบนนี้ไง
โอ้
มันเป็นเก้าอี้ครับลูก ชิ้นส่วนของเก้าอี้นั่งอยู่บนสุดเลย เป็นเหมือนกับนั่งทดลองอยู่อะในห้องทดลองอะลูก อั่งเปาประกอบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังประกอบเข้ากับ แผ่นรองนะครับโอเคเก่งมากลูกกล่องแรกผ่านไปแล้วนะครับต่อไปเป็น ตัวที่สองลูก ตัวที่สองนี่จะเป็น Among Us สีม่วงนะครับ เอาเลยครับลูก กล่องที่สองต่อเลยนะครับ กลับมาประกอบกล่องที่สองอยู่นะครับตอนนี้ Among Us ตัวสีม่วงนะครับ นี่นะครับ Among Us ตัวแรกนี่คือชิ้นส่วนของตัวที่สองนะครับ อั่งเปากำลังเริ่มประกอบอยู่นะครับตอนนี้ กำลังศึกษา กล่องอยู่นะครับว่าจะต่อยังไงนะครับดูคู่มือที่กล่องอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ตัวที่สองก็เสร็จแล้วนะครับอั่งเปากำลังประกอบเข้าฐานนะครับ ตอนนี้ เข้าได้ไหมลูก
แน่นมากเลย
มันจะลงล็อกพอดีไงลูกใช่อย่างนั้นแหละลูก ใช่ลงล็อกไงลูก
แล้วต่อมา
ต่อไป กล่องที่สามเอาตัวนี้เลยลูก นี่แหละตัวนี้เลยเป็น Among Us สีเหลืองนะครับตัวนี้
เหลือง
เหลือง
อ๋อเหลือเป็นออกซิเจน
ใช่ลูกเป็นเหมือนคล้ายๆถังออกซิเจนลูกตัวนี้แหละแต่รายละเอียดเยอะนะลูกนะพ่อดูแล้ว Lego เยอะมากเลยกล่องนี้
มันคืออันที่อันเนี้ยเชื้อเพลิงอันที่มันแบบอันเนี้ย
อ๋อเชื้อเพลิง
ที่มันเป็นแบบพ่นไฟได้อ่ะ
อ๋อครับลูก อุ๊ย ลูกประกอบไปลูก
ชีสเหรอ ชีสสีเขียว
ใช่ลูกอยู่บนหมวกเปล่า เพราะว่าเป็นหมวก Among Us นะไอ้สีเขียวอ่ะ
ใส่ยากมาก
ใช่ลูกมันจะแข็งลูกตัว Among Us จะแข็งมากเลย เพราะว่ามันแข็งมากเพราะว่ามันแบบแน่นอ่ะต้องกดแน่นๆเลยอ่ะใช่มันถึงจะเข้าล็อกมัน
อย่างนี้ก็เป็นมาอัดได้แล้วนะ
เอาใส่แขนหน่อยใส่หมวกหน่อย ให้มันจะได้ครบตามที่เขาให้มาลูก
นี่ไงอย่างนี้
ครับลูกเพราะในเกมจะมีแต่แขนไม่มีแขนจะเป็นมือลอยๆใช่ไหมลูกในเกมอ่ะ ตอนนี้กำลังประกอบ ของตัวเหลืองอยู่นะครับเครื่อง นี่นะครับตัวสีเหลือง Among Us ประกอบตัวเสร็จแล้วตอนนี้กำลังประกอบส่วนของพวกเครื่องยนต์กลไกอยู่นะครับในห้องทดลองนะครับ อั่งเปาบอกว่าเป็นเครื่องพ่นไฟใช่ไหมลูกตัวนี้
ครับมันจะอยู่ข้างๆ
อ๋อตอนแรกพ่อนึกว่าถังออกซิเจนเหมือนถังออกซิเจนเลย อั่งเปากำลังตั้งใจประกอบอยู่นะครับตอนนี้กล่องที่3แล้วนะครับมาครึ่งทางแล้วครับตอนนี้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง
เป็นเครื่องใช่ไหมลูก ไหนไหนพ่อดูซิอ๋อเป็นเครื่องนี้เหรอ
เหมือนนี่โดเรมอนที่เราทำ
อ๋อครับครับครับ เราเอาต่อเลยลูกประกอบต่อเลยครับลูก
โอ้ แบบนี้
อันนี้เข้าฐานใช่ไหมลูกประกอบใส่ฐานแล้วนี่ โอเค
เข้าไปเลย
อั่งเปาก็ประกอบเสร็จแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวประกอบใส่ฐานเลยลูกเข้าฐานเลย จะได้เป็นฐานทดลองของ Among Us ใช่ลูก
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ เสร็จ3ตัวแล้วนะครับใช่แข็งลูกต่อไปก็เอาตัวนี้ลูกจะเป็น
แข็งมากเลย
Among Us ตัวสีเขียวนะครับตัวนี้
สีแดงอ่ะ
เอาสีเขียวก่อนลูก
แดงตัวสุดท้ายเลยเหรอ
ใช่ลูก
โอ้ย
ไม่สีเขียวปุ๊บแล้วต่อไปก็จะเป็นสีส้มก่อนแล้วจะเป็นสีดำสีดำตัวสุดท้ายลูก ตอนนี้ตัวสีเขียวก็เสร็จแล้วนะครับ Among Us สีเขียว
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไซเรน
เป็นไซเรนเดี๋ยวลูกเป็นหมวกเป็นไซเรนใช่ไหมลูกหมวก ยากไหมลูกตัวนี้ ไม่ยากใช่ไหม โอ๊ยสบาย
ยาก
ไม่ยากหรอกเราประกอบมาหลายกล่องแล้วเด็กๆอันนี้จิ๊บจิ๊บ ประกอบห้องทดลองลูก สีเขียวนี่ถ้าประกอบเสร็จแล้วไว้ตรงนี้ลูกนะมันจะต่อกันมันจะเครื่องทดลองมันจะต่อกัน
ดำ เนี่ย
ใช่ครับมันจะต่อกับของสีเหลือง เป็นในเรื่องพอดีเลยมันเป็นเหมือนเป็นฉากฉากหนึ่งในเกมใช่ไหมลูกอันนี้
ฉากที่อยู่ข้างล่างทิ้งขยะ
อ๋อครับลูก
อันนี้แหละจะเป็นฉากทิ้งขยะ
อ๋อครับ
จำได้จะมีกล่อง
กล่องครับลูก
ก็โอ้ เห็นแล้วนี่
อันนั้นคือส่วนไหนครับลูก ส่วนจอป่ะ
เก้าอี้เดียว
อ๋อเก้าอี้แล้วเหรอ กล่องที่สี่ยากไหมลูก
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
แต่พ่อรู้สึกว่ากล่องนี้อั่งเปาใช้เวลานานกว่ากล่องอื่นใช่ไหมลูกเพราะว่าเหมือนกับ Lego มันเยอะเนาะรายละเอียดมันเยอะใช่ไหมลูก
ครับ
กล่องที่สี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับมาดูผลงานกันครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีก นิดเดียวอีกหนึ่งอันหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าฐานใหญ่เลยลูกนะฐานห้องทดลองลูก
ได้แล้ว
ได้เลยใช่ไหมเก่งมากลูก เสร็จแล้วนะครับกล่องที่สี่ของอั่งเปา ประกอบลงฐานเลยลูก ใช่
เนี่ย
กล่องที่สี่เสร็จแล้วนะครับ
มันจะหลุด
ต่อไปกล่องที่ห้าลูกกล่องที่ห้าเนี่ยจะเป็น Among Us ตัวสีส้ม แล้วก็เป็นเครื่องอะไรสักอย่างแล้วก็มี คานเอาไว้กดด้วย นี่นะครับกล่องที่ห้าของอั่งเปานะครับ
เก้าอี้หลุดไปก่อน
พี่ดูเดี๋ยวลูกเหรอก็ประกอบใหม่ก็ได้ลูกมันไม่แน่นใช่ไหมลูก
ครับ
กล่องที่ห้าของอั่งเปาเลยนะครับ นี่นะครับ1 2 3 4 4กล่องที่เสร็จไปแล้ว ตอนนี้คือกล่องที่ห้าปิดได้เลยลูก
ออกผิดด้านอีก ครับ
กล่องที่ห้าเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมี Lego เยอะพอสมควรนะครับตัว Among Us สีส้มเนี่ยแล้วก็มีเครื่องมือ
แข็งมากเลยอ่ะ ของใหม่
แข็งใช่ไหมลูก ของใหม่ลูกแข็งทุกกล่องลูก แต่เพราะว่าอันเนี้ยรายละเอียดก็ได้โอเคนะน่าจะแบบยากระดับหนึ่งยากนิดนึงเนาะ
ครับ
ใช่ไหมลูก เพราะว่าคู่มือมันเล็กด้วยแหละดูยากใช่ไหมคู่มือมันอยู่ตรงข้างๆกล่องมันจะเล็กมากเลย
โอ้สีเขียว
ใช่ลูกตัว Among Us ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบส่วนของห้องทดลองอยู่นะครับ สีเขียวใช่ไหมลูก
มีกล่องแบบเอียงๆด้วย
ใช่ลูก
เขาเข้าใจทำเดียว
มามันสวยใช่ไหมล่ะ detail เยอะด้วยรายละเอียดเยอะเพราะว่าสวยดีแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องอ่ะเป็นฉากฉากหนึ่งในเกมอ่ะเป็นเนื้อเรื่องหลายๆกล่องรวมกันเป็นเซตสวยด้วยลูก แบบนี้พ่อชอบ เหมือนเอาไปเก็บสะสมนะลูกเนาะ น่ารักดี
สองคนชอบและเปาชอบไปกันแหละ
พ่อชอบอั่งเปาชอบด้วยชอบกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย เปาชอบอะไรพ่อก็ชอบตามลูกกันนะลูก กล่องที่ห้าใกล้เสร็จยังลูก
ใกล้แล้วครับ
ไหนขอพ่อดูสิโอ้เป็นรูปเป็นร่างแล้วลูกใกล้เสร็จแล้วลูก
อันนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ไอตัว เหลืองๆลายๆนี่เหรอ
ตอนที่เรากดปุ่มตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นมันออกมา
โอเคเป็นเครื่องทิ้งขยะเนาะ
ครับ
ในฉากนะลูกเนาะ เพราะว่ามันทำสวยเนาะรายละเอียดเยอะดี
โอ้ อารมณ์
ครับลูก
เจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมลูก
กดปุ่ม
จะเสร็จแล้วนี่โอ้โหทำไมกล่องนี้ประกอบเร็วจังเลยลูก กล่องนี้ง่ายเหรอ
ครับ
พ่อเห็น Lego เยอะพ่อนึกว่ายากโอ้โหแต่อั่งเปาประกอบเร็วมากอะ เสร็จแล้วใช่ไหมลูก รวดเร็วจริงๆเลยกล่องนี้
เอาเป็นที่ควบคุมหุ่นยนต์ดีกว่าไหม
เหรอ เร็วมากเร็วมากเป็นที่ควบคุมเหรอลูกเหรอ
วางตรงไหนอะ
ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเอามาใส่ในฉากเลยลูก ใส่สีส้มตัวสีส้ม แล้วก็เอาเครื่องมือมาใส่ด้วยนะลูกนะ
ชอบหลุดตรงนี้เนี่ย
ใช่ลูกมันอ่อนลูก
ทำอย่างนี้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยประกอบใหม่
ครับลูก ตอนนี้กำลังประกอบ เครื่องลงฉากอยู่นะครับ มันแข็งเลยลูกหรือไม่ค่อยไม่ตรงล็อกใช่ไหมลูก
เนี่ย
ได้ยัง
เฮ้
โอเค
ย ประกอบไม่ได้
ตอนนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะครับกล่องที่6 เป็น
โอ้ยเกือบหล่น
Among Us ตัวสีดำ
เพราะเมื่อกี้เกือบหล่นมันอยู่ตรงนี้
เหลือลูกเก็บทันใช่ไหม
ครับ
กล่องสุดท้ายแล้วนะครับเร็วมากเลยวันนี้
โอ้โห กล่องอะไร
รู้สึกกล่องนี้รายละเอียดเยอะด้วยมีแต่ชิ้นส่วนตัวเล็กๆ
โอ้ยทำไม สีนั้นจำไม่ได้ว่าสีอะไรมันต้องดูแบบแนวนอนอ่ะ
เหรอครับลูก กล่องสุดท้ายแล้วปาว่ายากไหมลูกไหนเหมือนอะไรลูก
เหมือนนี่แหละ เหมือนกัน
เหมือนยานอวกาศใช่ไหมบินได้มีปีกด้วยเหรอ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะครับกล่องสุดท้ายส่วนนี้ตัว Among Us นะครับอั่งเปาประกอบเสร็จแล้วเหลือจะใส่หมวกยังไม่ใส่หมวก
หมวกเป็นอะไรอ่ะ
สีดำใส่หมวกสีส้มลูกหมวกเป็นวงกลมๆสีส้มหมวกเล็กๆใช่ ใส่หมวกก็ตัว Among Us ก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ชิ้นส่วน ประกอบของเครื่องยนต์
สีขาว
มีสีขาวด้วยเหรอ
โอเคแค่นี้ก็จะไม่หลุดแล้ว
โอเค เก่งมากลูก ประกอบต่อเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวผมไม่ดูนะ
เหรอครับใกล้เสร็จแล้วนะครับพ่อว่าใช่ไหมลูกเหลือชิ้นส่วนนิดเดียวเลยนี่ ประกอบ6กล่องนะครับใช้เวลาไม่นานเลยนะครับคลิปนี้อั่งเปาเก่งมากนะครับ เพราะช่วงนี้อั่งเปาประกอบ Lego บ่อยครับ
เห็นแล้วว่าจะถ่าย10 นาที
ครับแป๊บเดียวเสร็จอั่งเปาประกอบเร็วมากเลย นี่นะครับห้องทดลอง Among Us ของอั่งเปา
เราจะไม่ดูเลยเพราะว่านี้เราเคยประกอบแล้ว
โอ้โหไม่ดูแบบเลยลูกออกเลยลูกเอาเต็มที่ลูก เอาเร็วๆเลยลูกนะ
เฮ้ยนะ
โชว์ฝีมือพ่อดูหน่อยอ้าวแอบดูแบบทำไม
โอ้
อ้าวผิดใช่ไหมล่ะ <laughs>
ถอนออก เอา ผิดนี่เอง
เหรอนิดเดียวลูกไม่เป็นไรแก้ได้แก้ได้ลูกนิดเดียว
โบจะไปประกอบข้างบนนี้เนี่ย
นะครับลูก ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ผิดด้านดิกู
ผิดด้านเลยลูกเหรอใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ เสร็จยัง
คำถามคือเก้าอี้ทำไมมันยาวจัง
อ๋อมันเป็นเก้าอี้ไงลูกเก้าอี้ห้องทดลองลูกมันจะยาวอย่างนี้แหละลูก
มีคอมพิวเตอร์เครื่องเกม
ใช่ลูก ประกอบเสร็จแล้วก็เอาใส่ฐานเลยลูก นั่นแหละลูก
นี่
เสร็จเรียบร้อยโอ้โหเก่งมากลูกเหนื่อยไหมลูก เหนื่อยเหรอโอ้เหงื่อออกเลย
ดูแบบ
<laughs> ครับลูก
ยากมาก
ครับ
มีวางเรียงกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องอั่งเปา PingAn Family ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย